เตรียมส่งสำนวนคดีดิไอคอนกรุ๊ปล็อต 2 ให้ DSI ดำเนินการแทน 27 ตุลาคม 2567 นะคะพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า การเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมในคดีดิไอคอนกรุ๊ปล็อตที่ 2 ว่าตอนนี้เป็นการดำเนินการตามที่ได้กล่าวไปนะคะ และในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนี้ค่ะ จะมีการส่งสำนวนคดีไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI รับเป็นเจ้าภาพต่อไปค่ะ โดยตำรวจสอบสวนกลางจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย DSI อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะต้องมีการหารือกัน และสำหรับยอดผู้เสียหายล่าสุดนะคะ จากการถูกหลอกลงทุนของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปที่มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระหว่างวันที่ 10 ตุลาคม ถึง 27 ตุลาคม ณ เวลา 11 นาฬิกา มีจำนวนผู้เสียหายที่สอบปากคำแล้วนะคะ 3,474 ราย มูลค่าความเสียหายเฉพาะที่สอบปากคำแล้ว รวม 1,190 ล้านบาทเศษ และสำหรับยอดผู้เสียหายที่แจ้งความจากทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 26 ตุลาคม มีจำนวน 9,469 ราย ส่งข้อมูลไปปคบแล้ว 6,391 ราย รวมความเสียหายอยู่ที่ 2,900 ล้านบาทค่ะ